อัปเดตข่าว3หมอลำดังมื้อนี้มีคณะใดแน่มาอัปเดตมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ วงแรกสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากที่ ลงไป on tour กรุงเทพพระมหานครและปริมณฑลตามโปรแกรมเดิมก็อยู่ถึงวันที่28 25 ถึงวันที่ 28 นะครับ แต่แสดงไปแสดงมาฮอดวันที่ 27 เปลี่ยนจากฉลองกรุงมาแสดงอยู่ที่ ลาดกระบัง 1/7 วันที่ 27 กุมภาพันธ์เป็นคืนสุดท้าย จากการเปิดเผยของทีมผู้จัดงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกว่า คำสั่งกรุงเทพพระมหานครบอกว่าหลังจากวันที่ 28ก็สิบ่มีงานในเขตกรุงเทพ แล้วนะครับ เป็นข้อกำหนดของกรุงเทพพระมหานคร ถ้าสิมีการแสดงหรือจั่งใด ก็ต้องมาอัปเดตกันใหม่แต่การเก็บตกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แสดงในกรุงเทพ และปริมณฑล3มื้อวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 คนก็แน่นทุกวิกนะครับ แต่ว่าวิกหนึ่งสิบรรจุคนได้ประมาณเท่าใด อันนี้ทั้งแอดมินบ่ได้เข้าไปในงานนะครับ แล้วก็หาข่าว สถานที่จริงบ่ได้นะครับ เต็มวิกเอาคิดภาพเอาเองก็แล้วกันเนาะพี่น้องเต็มวิกนี่คนสิบรรจุได้ส่ำใด3วิกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เต็มวิกทุกงานแล้วก็มีการขายบัตรผ่านกลุ่มปิด ก็คือสิประสบความสำเร็จในการ on tour ครั้งนี้นะครับ รอบต่อไปของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือ ตลาดนัดดอนแถม ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
วันที่ 5 มีนาคม 2565
น้องครับเป็น แฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เข้าไป ให้กำลังใจกันได้นะครับวงที่ยัง on tour กรุงเทพและปริมณฑลอยู่มีวงประถมบันเทิงศิลป์วันที่ มื้อนี้วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ยังแสดงอยู่ที่ พัทยาสาย 3 นะครับใครเป็น FC ของ ประถมบันเทิงศิลป์ยัง มีหมอลำให้เบิ่งอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลอีกวงหนึ่งเสียงอิสานก็ยัง on tour อยู่ทางกรุงเทพวันที่ 1 มีนาคม 2565 แสดงอยู่ที่ติดถนนปางบอน5ติดถนนเลยว่าจังซั่นนะครับใครเป็น FC ของ เสียงอิสานก็ไปเป็นกำลังใจให้ได้นะครับใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่สวัสดีครับ